สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติงน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เช่นเคยค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพ รวมถึงเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ทั้งทาโร่และโชคดีมีสุข ให้คุณนำไปปรับใช้กันค่ะ รวมถึงจะมีคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลด้วยนะคะ ยังไงก็ตามแต่ก็ดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เราต้องไม่ลืมตรงนี้นะคะไพ่ดีทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ไพ่ออกมาเป็นลบนะคะ เตรียมแผนรับมือนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ต้องมีแผนสำรองในแต่ละวันนะคะ สีมงคลพฤหัสบดีนี้ค่ะ ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีเขียวยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ เสริมดวงเรื่องการงานใช้ฟ้าใช้น้ำเงินยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ ใช้สีแดงค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ วันนี้หลีกเลี่ยงสีม่วงค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เจ็ดเจ็ดค่ะ หกหก และแปดเก้า ไพ่ทาโร่ค่ะ เลขเก้านะคะ เก้าเหรียญค่ะ อัศวินไม้ค่ะ เด็กถือถ้วย การงานคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ ตัวคุณนะเหนื่อยมาเยอะนะ วันนี้ก็ชื่นชมกับความสำเร็จหน่อยก็แล้วกันนะคะนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องที่ต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเรื่องของการวางแผนการคิดการวิเคราะห์นะคะในส่วนของสถานการณ์นะคะมันไม่ได้เหนื่อยมากหรอกเพราะว่าเราที่ผ่านมาเราก็เหนื่อยมาแล้วนะวันนี้ก็นะพยายามผ่อนคลายหน่อยก็แล้วกันนะคะยังไงก็ตามแต่ถึงแม้ว่ามันจะราบรื่นทุกอย่างมันจะสำเร็จมันเป็นไปตามแผนการที่คุณวางเอาไว้แต่คุณเองคุณยังคงโฟกัสกับงานที่ทำนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นงานในการคิดการวิเคราะห์การประเมินสถานการณ์พวกนี้นะคะหรือการวางแผนพวกนี้นะซึ่งตัวคุณเองไม่ได้เครียดนะคะไม่ได้เครียดแต่ว่าเราเองเราค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าใส่ใจมันก็เลยบางท่านก็เออทำงานจนดึกจนดื่นนะคะยังไงก็ตามแต่ใส่ใจในเรื่องของการพักผ่อนนะการผ่อนคลายบ้างนะคะนะควรจะเขาเรียกว่า ชื่นชมความสำเร็จของตัวเองหน่อยก็แล้วกันนะคะอย่าไปหมกมุ่นกับมันมากเนาะ เรื่องของการเงินค่ะยังคงมีเรื่องที่ต้องสู้ต้องลุยต้องวิ่งเต้นนะคะตัวคุณพลังในการหาเงินนะเยอะนะคะอุ้ยอันนั้นฉันก็จะทำอันนี้ฉันก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะนะเรียกว่าในส่วนของรายรับนะไม่ต้องห่วงแต่ส่วนของรายจ่ายก็อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวเรื่องของการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเดินทางเรื่องงานหรือว่าในเรื่องของการลงทุนอะไรก็ตามแต่เพราะคุณเองคุณทำงานในเชิงรุกเพราะฉะนั้นการเงินมันก็จะได้มาแบบแบบเชิงรุกเหมือนกันนะคะปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะอาจจะนะเรื่องของเขาเรียกว่า กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะมีประเด็นที่ทำให้โดนผู้ใหญ่ตำหนิเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินใช้ทองหรือว่าที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินพวกนี้เราเองเราก็ต้องดูกันไปตามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของว่าเงินขาดมือหรืออะไรไหมอะไรแบบนี้แต่ว่าบางทีคุณอาจจะใช้จ่ายเกินมือไปหน่อยอะไรแบบนี้เนาะไม่ค่อยมีวินัยนะเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณคุณเหนื่อยในการหาเงินคุณก็อยากใช้เงินเนาะแต่บางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยหรือว่าคนใกล้ชิดประมาณเนี้ย ส่วนความรักค่ะ คนโสดวันอาทิตย์นะคะก็มีมาให้หวั่นไหวแหละไม่ว่าคุณหวั่นไหวกับเขาหรือมีใครหวั่นไหวกับคุณนะคะก็มีเล็งๆมีหวั่นไหวนะมีให้แบบว่าให้ฟินให้รู้สึกดีเนาะแต่เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันเพียงขึ้นขึ้นลงลงสถานการณ์ยังแปรปรวนไม่แน่นอนแปรปรวนทั้งคนที่เข้ามาสนใจเราแปรปรวนทั้งคนที่ทั้งตัวเราเองที่ว่า เอ๊ะตกลงฉันจะเอายังไงกันแน่นะเอ่อนะบางทีช่วงเช้าบางทีได้คุยก็ดีแต่หรือบางทีสักพักนึงก็หงุดหงิดนะคะเอาแน่เอานอนกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะดังนั้นก็อย่าไปไปไปคาดหวังกับความรักแล้วกันนะคะนะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ก็ระวังเรื่องของอารมณ์เช่นเดียวกันงอนน้อยใจเก่งนะคะเอาแต่ใจตัวเองทำตัวเป็นเด็กไม่ค่อยมีเหตุผลนะคะนะเรียกร้องความสนใจนะอารมณ์หรือสถานการณ์เหล่านี้นะคะมันอาจจะเกิดกับตัวคุณหรือเกิดกับแฟนคุณนะดังนั้นต้องเตรียมรับมือนะคะเพื่อที่จะทำให้เขาเรียกว่างอนก็งอนพอให้ได้แบบว่าพอให้ได้ง้อหรือถ้าไม่ง้อเราก็หายเองได้นะมันต้องเป็นแบบนี้นะคะมันต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีด้วย สุขภาพนะคะระวังปัญหาภายในช่องปากแล้วก็นะในเรื่องของเขาเรียกว่า การใช้ชีวิตที่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะวันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวความมั่นคงความปลอดภัยนะคะให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ให้มากที่สุดแล้วมันจะทำให้ชีวิตของเรามันก็เรียกว่ามันมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็มีความสุขเนาะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่โชคดีมีสุขค่ะ สามเก้า หนึ่งสองค่ะและสี่สอง ไพ่ทาโร่นะคะราชินีเหรียญค่ะสองหนึ่งค่ะไพ่ The World เลขสี่นะคะสี่ถ้วยการงานคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ถือว่านะโดดเด่นมากๆนะคะเป็นวันที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณสิ่งที่คุณร่ำเรียนมาได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะในการบริหารจัดการเรื่องของการงานผู้หญิงวันจันทร์นะผลงานของคุณจะโดดเด่นมากๆนะคะนะเรียกว่าการวางแผนงานความละเอียดรอบคอบการที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองได้เนี่ยถือว่าลงตัวมากๆในเรื่องของการงานนะคะโดดเด่นและมั่นคงด้วยผู้หญิงวันจันทร์นะคะคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนค้าขายคนทำธุรกิจนะเรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ มีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคุณจะจัดการได้ดีตัดสินใจได้ดีมากๆนะคะส่วนผู้ชายวันจันทร์เนี่ยจะต้องได้ใช้ความรู้มากหน่อยพูดเยอะหน่อยนะคะโชว์ความสามารถมากหน่อยนะก็ก็จะเรียกได้ว่าก็จะส่งผลดีกับเรื่องของการงานและความสำเร็จค่ะ เรื่องการเงินไม่ต้องห่วงวันนี้ดวงการเงินดีนะคะนะมีให้จับจ่ายใช้สอยคล่องตัวเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะยิ่งคนทำงานออนไลน์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการขนส่งเกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับเทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกธุรกิจตามกระแสค่ะอุ้ยแบบว่าสร้างเงินได้แบบนับกันไม่หวัดไม่ไหวเพราะคุณได้ไพ่ที่ดีมากๆนะคะนะเรียกว่าเกือบจะดีที่สุดในสำรับซะด้วยซ้ำนะยังไงก็ถือว่าวันนี้มีโชคในเรื่องของการเงินนะคะเอ่อ การเสริมดวงนะคะการเสริมดวงในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภวันนี้นะคะไพ่โชคดีมีสุขแนะนำนะคะบริจาคโลหิตนะคะนะบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะก็นะถือว่าจะช่วยส่งเสริมเสริมดวงในเรื่องของการเงินได้และก็การเงินโชคลาภเนาะ หรือทำบุญกับสภากาชาดไทยนะคะได้นะในส่วนของความรักค่ะคนโสดวันจันทร์นะจะว่าไปก็ยังไม่เจอที่ใช่อะนะคะอาจจะมีวนเวียนมาบ้างแต่ว่าเราเองเราอยู่ในสภาวะความรู้สึกที่เออฉันอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่าคุณใช้เวลาคนเดียวนะคะใช้เวลากับครอบครัวพวกนี้แค่นี้นะคะก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเพราะว่าเรายังรอคนที่ใช่อยู่แล้ววันนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะต้องการใครนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ระวังเรื่องของความเบื่อหน่ายนะคะนะอารมณ์มันจะแตกต่างกันนะคะคนนึงก็อาจใช้เวลานะกับครอบครัวกับเพื่อนหรือว่ามีเวลาเอ่ออย่างที่เขาเรียกว่ามีความสุขมีความอบอุ่นแบบอุ้ยสบายใจสุขเอกคนนึงเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคือจริงๆตัวคุณอาจจะทำกิจกรรมร่วมกันแหละแต่ว่ามีความสุขอยู่คนเดียวอีกคนเบื่อนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำกิจกรรมกันคุณต้องใส่ใจในความรู้สึกกันด้วยนะคะเช่นนะบางทีวันนี้เป็นวันครอบครัวไปเที่ยวไปกินข้าวกับครอบครัวพวกนี้คุณก็ต้องไม่หลงลืมแฟนสมมติว่าไปกับครอบครัวคุณแล้วเนี่ยนะคุณก็ต้องไม่หลงลืมว่าเอ๊ะนะแฟนเรามีความสุขดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะมันต้องเป็นอะไรที่ต้องใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ มันมีคนนึงอ่ะที่เบื่อเซ็งนะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงค่ะนะจุดอ่อนก็จะมีสำหรับคนที่ต้องเดินเดินบ่อยๆเดินนานๆเดินไกลๆเดินทางอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะพักผ่อนน้อยหรือบางทีปวดเข่าปวดฝ่าเท้าอะไรพวกนี้นะคะก็ดูแลกันตามอาการ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหนอย่างไรนะคะพยายามหาหนทางออกทางแก้ปัญหาที่มันเหมาะสมและเฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะคะเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแก้พอให้มันผ่านผ่านไปไม่ได้นะคะต้องต้องต้องมีทางแก้ทางออกที่มันเหมาะสมแล้วก็ตรงประเด็นนะคะต้องหาให้เจอค่ะ คนเกิดวันอังคาร สามหกค่ะ สี่ห้า และสองแปด เลขแปดนะคะแปดเหรียญค่ะเลขเจ็ด เจ็ดดาบ อัศวินเอ่อขออภัยค่ะเลขเจ็ดนะคะ The Chariot การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้ก็ต้องทุ่มเทมากๆนะคะงานมันยังคงมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าตัวคุณได้เป็นวันที่ต้องใช้ความรู้นะความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะทางได้ใช้ฝีมือนะฝีมือที่สั่งสมประสบการณ์มาโดยตลอดนะคะต้องใช้ในการที่จะเรียกว่าผลักดันงานให้มันเติบโตก้าวหน้ารวมถึงมีความมั่นคงตั้งแต่รากฐานการการทำงานเลยนะคะนะแต่ว่าก็ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณคุณทำมาโดยตลอดแล้วคุณก็เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยดู บางคนมองเข้ามาก็อาจจะดูว่าคุณเหนื่อยแต่จริงๆแล้วคุณทำได้สบายๆนะเพราะฉันทำมาโดยตลอดนะคะมันเป็นอารมณ์นั้นเนาะ นะสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะอาจจะสร้างปัญหาได้คือนะมีคนไม่หวังดีนะคะหรือว่าการที่เราแบบว่าอยากได้อยากสำเร็จมากจนเกินไปจนทำให้มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่มันสุ่มเสี่ยงเสี่ยงที่จะผิดพลาดเสี่ยงที่จะมีความเสียหายแต่ว่าคุณเองคุณอาจจะมองในด้านเดียวว่าเออเนี่ยฉันเชี่ยวชาญฉันทำเนี่ยมันต้องสำเร็จอะไรแบบเนี้ยนะคะคนอื่นทำสำเร็จฉันก็ต้องทำสำเร็จนะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีความเสี่ยงซ่อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นละเอียดระมัดระวังรอบคอบและอย่าเชื่อคนอื่นนะในเรื่องการงาน เรื่องของการเงินค่ะการเงินนี่สบายๆมีจับจ่ายใช้สอยนะคะนะดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้นะคะใช้จ่ายในการก็เรียกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้จ่ายในครอบครัวแหละนะก็ไม่มีปัญหาเนาะสิ่งที่อาจจะมีปัญหานะคะคือเอ่อ มิจฉาชีพนะโดนหลอกโดนโกงโดนเอาเปรียบคือบางทีก็ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคือบางทีมิจฉาชีพก็มาในรูปแบบของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนี่แหละแต่บางทีเราเราหลงเชื่อไงนะเช่นบางทีมีเอ่อมีคนที่สนิทคนที่แบบคุ้นเคยกันนะคะนะมาขอหยิบขอยืมเงินอะไรแบบเนี้ยนะคะให้ จะว่าให้ยืมไม่ได้ก็ไม่เชิงอะนะคะเพราะว่ามีแนวโน้มว่าเขาเขามาขอยืมเนี่ยเขายังไม่รู้เขาจะหาที่ไหนมาใช้คุณนะคะดังนั้นก็พิจารณาตามความเหมาะสมก็แล้วกันรอบคอบหน่อยนะคะอาจจะโดนเอาเปรียบได้นะคะเรื่องของการเงิน ความรักค่ะยังเหนื่อยอยู่นะคะสำหรับคนโสดวันอังคารนะคะภาระหน้าที่ของเราคือบางทีมันก็อาจจะมีคนมาวนเวียนบ้างนะนะมีทั้งไทยมีทั้งต่างชาติอะไรพวกนี้บางทีมีมาวนเวียนบ้างแต่ว่าก็ยังเป็นคนทางไกลเป็นคนที่บางทีเรายังไม่สนใจเขาซะด้วยซ้ำหรือบางทีต่อให้สนใจนะอนาคตในการพัฒนาความสัมพันธ์มันก็ยังมองเห็นความยากลำบากอยู่ข้างหน้าอย่างชัดเจนนะคะนั่นเช่นบางทีรักออนไลน์รักทางไกลพวกนี้นะแล้วยังไม่ใช่คนที่ถูกสเปคถูกใจด้วย ออมองว่าปล่อยผ่านไปก่อนก็แล้วกันมันยังบางทีเราก็เหนื่อยกับเรื่องอื่นๆอยู่นะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่นะระวังเรื่องของความขัดแย้งการกระทบกระทั่งนะคะต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่าง มีความคิดเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นพอเวลามาพูดคุยมาปรึกษาหารือมาคุยกันเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการกระทบกระทั่งเพราะฉะนั้นต้องระวังการแสดงออกระวังคำพูดนะคะนะบางทีพอหงุดหงิดมันมีแนวโน้มว่าจะมีแบบว่าอารมณ์ร้อนบางทีแฟนแฟนแซวเล่นๆแต่เราคิดจริงจังประมาณนี้อาจจะมีทะเลาะกันได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเนาะ สุขภาพนะคะนะอาการปวดเมื่อยกระดูกกล้ามเนื้อนะทุกส่วนนะคะนะตั้งแต่ต้นคอบ่าไหล่หลังเท้าขาอะไรพวกเนี้ยนะคะเออมันเป็นอาการปวดเมื่อยแหละนะ ดูแลกันตามอาการค่ะลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะ วันนี้ก็ต้องระวังนะคะ โดนเอาเปรียบนะคะจากคนที่โตกว่ามีอำนาจมากกว่าหรือบางที ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้เราได้เล็กๆน้อยๆหรือว่านะบางอย่างเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยเวลาที่เราต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ หกแปด หกสี่ค่ะและเจ็ดหก ไพ่ทาโร่นะคะหนึ่งหนึ่งค่ะจาก Justice ค่ะเลขศูนย์จาก The Fool นะคะแล้วก็ราชินีถ้วย การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายนะคะข้อบังคับต่างๆต้องตามนั้นเป๊ะๆนะคะถ้าคุณไปแหกกฎแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเดือดร้อนเดือดร้อนแบบทันตาเห็นเลยนะคะดังนั้นบางทีหรือบางท่านอาจจะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบเอกสารสัญญานะความไม่ละเอียดรอบคอบของเราการไปแบบว่าไปหลบเลี่ยงกฎระเบียบกฎหมายพวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่ทำให้เราเดือดร้อนได้นะรวมถึงหากจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนานาพวกนี้นะคะต้องต้องละเอียดแบบว่าทุกตัวอักษรนะคะมันมันจะทำให้คุณเดือดร้อนเสียเปรียบหรือเกิดความเสียหายทางธุรกิจทางการงานได้นะคะ นะส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะการเงินเนี่ยถือว่าสบายๆค่ะนะเรียกว่าก็มีจับจ่ายใช้สอยนะคะแต่ว่ามีโอกาสที่จะเดือดร้อนจากการที่ใช้เงินเกินมือใช้คล่องเกินไปนะคะเรียกว่าอาจจะมีรายจ่ายเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะแล้วมันทำให้เงินขาดมือเงินตึงมือคือบางทีอะไรก็ตามแต่ที่ที่เรื่องของความสนุกสนานของคุณคุณก็จะจ่ายไปเยอะแล้วมันอาจจะทำให้ส่งผลกระทบกับการใช้จ่ายประจำวันได้เช่นบางท่านอ่ะนะฉันวางแผนเที่ยววันนี้ก็อ่ะนะจ่ายเงินในเรื่องของการค่าเดินทางจองตั๋ว ใช้จ่ายเรื่องจองค่าที่พักนู่นนี่นั่นแต่มันจะทำให้สถานการณ์การเงินของเราในในส่วนที่รายจ่ายมันจ่ายสบายๆใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของรายรับนะมันอาจจะมีฝืดๆมีแบบว่า <laughs> มีไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นต้องวางแผนดีๆนะคะอะไรที่มันเป็นเป็นค่าใช้จ่ายที่เพื่อความบันเทิงตามใจตัวเองเปย์ตัวเองเราอาจจะน้อยๆลงหน่อยมีวินัยหน่อยนะคะ นะแล้ววันนี้ขอความช่วยเหลือจากใครอาจจะลำบากหน่อยนะคะทั้งๆที่ปกติแล้วก็มีคนรักมีคนชอบมีคนช่วยแต่วันนี้บางทีคนที่เขาจะช่วยเราได้เนี่ยเขาก็อยากจะช่วยแหละแต่บางทีเขาอาจจะช่วยไม่ได้เพราะว่าเขาเองเขาก็มีปัญหานะคะ เรื่องของความรักค่ะก็ยังทรงๆนะคะคนโสดวันพุธถือว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะเจอคนที่ใจตรงกับคุณคุณหวั่นไหวกับเขาเขาหวั่นไหวกับคุณนะคุณมีใจให้เขาเขามีใจให้คุณแต่ว่าสถานการณ์มันไม่ได้เอื้อมันเป็นอะไรที่เราก็ไม่พูดเราก็ไม่แสดงออกอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็แอบมองแอบชอบอยู่เงียบๆแอบมีใจอยู่เงียบๆโดยที่ต่างฝ่ายอาจจะต่างรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าถ้าพูดออกไปแล้วนะใจจะตรงกันไหมจะเป็นแฟนได้หรือเปล่านะคะมันมัน มันเป็นอารมณ์ที่ไม่มั่นใจตรงนี้ทั้งคุณและเขานะคะดังนั้นก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันว่าเออนั้นเราจะแสดงออกแบบไหนอย่างไรนะคะแต่ว่ามีแนวโน้มว่าจะใจตรงกันนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ จริงๆวันนี้ความรักก็ราบรื่นแหละนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าอาจจะมีคนน้อยอกน้อยใจอยู่โดยเฉพาะยิ่งฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์นะคะอาจจะน้อยใจว่าเออทำไมแฟนไม่สนใจเราเขาเอาเขาเอาความสุขเอาความสบายใจเขาเป็นหลักเขาสนใจแต่สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาต้องการแต่ว่าไม่สนใจความต้องการของเราอาจจะมีน้อยใจน้อยใจแล้วไม่พูดนะคะฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นคุณหรือเป็นแฟนคุณก็ได้เนาะเออน้อยใจแต่ต้องต้องพูดต้องแสดงออกนะคะเพราะไม่งั้นบางทีแฟนคุณเขาก็เห็นคุณเงียบๆนิ่งๆเขาก็คิดว่าคุณมีความสุขดีแล้วนะมีมีเรื่องแบบนี้แหละนะคะนางงอนน้อยใจกันเล็กๆนะคะแต่ว่าไม่ยอมพูด สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงมากๆค่ะลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ตัวคุณเองมีแนวโน้มว่าจะมีคนทำสิ่งดีๆให้เรานำโอกาสดีๆนำสิ่งดีๆมาให้เราเรียกว่าโชคลาภหรือสิ่งดีๆของคุณได้รับจากคนอื่นมีคนนำมาให้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ แปดห้า สองหก และสองศูนย์นะคะ อัศวินเหรียญค่ะ เลขสอง สองเหรียญและอัศวินถ้วยการงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะวันนี้ก็ถือว่าทรงๆนะคะทรงๆแต่ว่าทรงๆแบบจะมั่นคงและก็เติบโตในอนาคตนะตัวคุณเองละเอียดรอบคอบและบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีวางแผนหนึ่ง สอง สาม สี่ทำตามนั้นเป๊ะๆนะคะ ในเรื่องการงานมันไม่หวือหวาแต่ว่ามันจะมั่นคงยั่งยืนในอนาคตเพราะตัวคุณเองคุณมีประสบการณ์นะคะคุณมีคุณเรียกว่ามีความรู้มีความเก่งนะคะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่มือโดยที่บางทีไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องรุกไม่ต้องลุยมากเพราะว่าทุกอย่างมันวางแผนมาแล้วนะคะแค่ทำตามแผนการแค่นั้นเองนะคะเน้นละเอียดรอบคอบแล้วงานมันจะโตในอนาคตวันนี้มันอาจจะดูนิ่งๆทรงๆแต่ว่าในอนาคตมันจะเขาเรียกว่ามันจะมั่นคงไปในอนาคตนะนะคะ นะในส่วนของการเงินค่ะต้องหมุนหน่อยนะคะวันนี้มีจับจ่ายใช้สอยนะคะในส่วนของรายรับเนี่ยไม่ต้องห่วงบางทีคุณคุณทำหลายสิ่งหลายอย่างเงินมันก็เข้ามาหลายทางนะคะนะสิ่งที่ต้องระวังคือบางทีมันต้องหมุนนะนะคะเอาตรงนี้ไปจ่ายตรงนั้นตรงนั้นไปจ่ายตรงนี้แต่ว่ามันก็คล่องตัวดีนะคะไม่เดือดร้อนนะเพียงแต่เราอาจจะต้องมีวินัยหน่อยแล้วก็ที่ที่สำคัญนะมีคนจ้องเงินคุณอยู่นะคะมีคนหาผลประโยชน์จากคุณถ้าไปหลงเชื่อใครเนี่ยเรียกว่าเสียเงินเสียทองได้นะคะเจอคนไม่หวังดีเจอมิจฉาชีพหรือว่า ต่อให้เป็นคนใกล้ตัวคนรู้จักก็อาจจะเขาเรียกว่านะเอาเปรียบเราทำให้เราเสียผลประโยชน์ได้นะคะ เรื่องของความรักค่ะความรักก็ถือว่าอาจจะวันนี้คนโสดวันพฤหัสบดีนะคะมีแนวโน้มว่าจะมีคนเข้าหาเราคือเขาก็สนใจคุณนะแต่ว่าเขาก็สนใจเงินในกระเป๋าคุณด้วยนะคะอาจจะมีคนเข้าหาเราด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเงินในกระเป๋าให้ดีนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ระวังเอ่อ <laughs> คือจริงๆก็รักกันแหละแต่ว่ามันอาจจะมีประเด็นเล็กๆที่เกี่ยวกับข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองการปิดบังกันการทำอะไรลับหลังกันที่มีประเด็นเรื่องของการเงินนะคะอาจจะสร้างปัญหาในอนาคตได้ลำพังวันนี้ไม่มีปัญหาเช่นนะบางท่านก็คือเอ่อแอบซ่อนเงินจากแฟนอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่าเอ่อแอบหยิบเงินในกระเป๋าแฟนไปแล้วมันเนี่ย โดนจับได้แน่นอนนะคะอาจจะไม่จับได้วันนี้ก็วันต่อๆไปก็โดนจับได้นะอาจจะมีปัญหาได้นะคะแต่ว่าถ้าสำหรับวันนี้เองเนี่ยการทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาอะไรไม่มีนะคะเพียงแต่ว่าต้องเน้นเรื่องของความโปร่งใสหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเงินนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะอาจจะมีแบบว่าตามวัยบ้างผู้สูงอายุนะคะก็บริหารร่างกายออกกำลังกายบ้างเนาะจะได้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้ตัวคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าติดอยู่กับสถานการณ์บางอย่างนะคะอยู่ติดอยู่กับงานอยู่กับคนอยู่กับสถานการณ์บางอย่างที่บางทีผลักก็ผลักไม่ออกดึงจะพยายามที่จะหลุดก็หลุดไม่ได้นะคะแล้วก็ดวงคุณวันนี้ดึงดูดขั้วตรงข้ามคนที่ไม่ชอบคนที่ไม่อยากอยู่ด้วยสถานการณ์ที่ไม่ชอบนะคะล้วนแล้วแต่ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาก็ต้องพยายามที่จะรับมือนะให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันนะคะดวงมันเป็นแบบนี้เนาะ คนเกิดวันศุกร์ สามแปดค่ะหนึ่งหนึ่ง และสองสอง ไพ่ทาโร่ค่ะหนึ่งห้าค่ะ The Devil นะคะเลขสามสามไม้เลขเก้าเก้าถ้วยการงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้ก็อ่ะทุ่มเทดีนะคะความอยากได้อยากประสบความสำเร็จพวกนี้นะคะแล้วตัวคุณเองรอบตัวคุณมีทั้งเพื่อนที่ดีมีทั้งมิตรแล้วก็มีทั้งต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะคนเอาเปรียบในเรื่องของการงานคนที่ไม่โปร่งใสมีลับลมคมในกับคุณไม่พูดความจริงแล้วหวังหาผลประโยชน์จากคุณหลอกใช้หลอกลวงนะคะนะเลื่อยขาเก้าอี้พวกนี้ต้องระวังเพราะว่าต้องบอกว่ารอบตัวน่ะอย่างที่บอกว่ามีทั้งคนที่นะจริงใจแล้วก็คนที่ไม่จริงใจด้วยนะดังนั้นก็อาจจะ ไม่ประมาทนะคะเชื่อตัวเองอย่าเชื่อคนอื่นแล้วก็คนที่บางทีแค่รู้จักพวกนี้อย่าไปเชื่อเขานะคะแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนที่แบบว่าเออนะมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันก็ยังคอยสนับสนุนได้อยู่นะคะ เรื่องของการเงินค่ะ วันนี้ลงตัวนะคะเรื่องของการเงินมีจับฉ่ายใช้สอยดูแลตัวเองได้ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลคนในครอบครัวได้นะคะความกตัญญูของคุณนะคะความกตัญญูของคุณเนี่ยจะส่งผลดีในเรื่องเงินเงินทองทองเรียกว่านะโชคลาภการเงินที่ดีมาจาก การที่คุณกตัญญูต่อผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะดูแลคนในครอบครัวดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ดีเนี่ยมันจะส่งเสริมดวงด้วยนะคะนะรวมถึงตัวคุณเองวันนี้นะในส่วนของรายรับเงินที่รอคอยอาจจะรอต่อไปอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าได้แน่แหละแต่ว่าอาจจะต้องรอหน่อยนะคะนะในส่วนของรายรับก็อาจจะมีการก็เรียกว่าคุณเองคุณเน้นในเรื่องของการขยับขยายงานการวางแผนในอนาคตนะคะเพื่อที่ให้ได้เงินเข้ามาหลายๆทางหน่อยนะคะคุณไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะยังมองในระยะยาวนะคะแต่ใครที่วางแผนมาแล้วอาจจะต้องลงมืออย่างจริงจังในการหาเงินหาทองนะคะบางทีคิดวางแผนไว้แล้วแต่อาจจะฉันจะลงมือดีไหมนะวันนี้ลงมือได้นะคะต้องต้องเริ่ม take action แล้วนะเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ความรักค่ะความรักก็มีความสุขตามอัตภาพนะคะคนโสดก็ มีความสุขกับความโสดของตัวเองนะคะอาจจะมีมาวนๆเวียนๆมีมาคุยๆบ้างนะคะนะแต่ว่าตัวคุณเองคุณยังรู้สึกว่ายังไม่อยากจะจริงจังอะค่ะนะมีโอกาสที่จะเจอคนที่บางทีเป็น คือถ้าเป็นผู้ชายวันศุกร์เนี่ยคุณคุยกับใครก็ได้อยู่แล้วนะคะคุณคุณไม่ได้สนใจและยังไม่ได้ต้องการการผูกมัดเน้นแบบคุยแล้วสนุกคุยแล้วมีความสุขคุณก็คุยแต่ยังไม่จริงจังกับใครแต่ถ้าเป็นผู้หญิงวันศุกร์เนี่ยมีโอกาสเจอคนที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นผู้ชายที่เคยแต่งงานแล้วนะคะเป็นพ่อม่ายอาจจะเป็นต่างชาติได้นะทางโซนเอเชียเรานี่แหละนะคะหรือบางทีก็อาจจะเจอคนที่บางทีเอ่อ ดูดูเหมือนกับว่าเอ๊ะนะดูน่าสนใจแต่ว่าเขายังไม่จริงจังนะคะแล้วเขายังไม่ได้พูดความจริงกับคุณทั้งหมดเขายังไม่ได้โชว์ทุกด้านของเขาเขาอาจจะโชว์เฉพาะด้านดีด้านที่แบบมีเสน่ห์อะไรแบบนี้นะคะเอ่อก็รอดูกันในระยะยาวก็แล้วกันนะคะเรายังไปคาดหวังกับเขาไม่ได้นะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้ไม่ได้คิดจริงจังอะไรขนาดนั้นบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาจีบแต่ว่าเขาเขายังไม่ได้คิดว่าจะจะถึงขั้นเป็นแฟนนะคะ นะความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะคนมีแฟนมีคู่ก็ต้องเน้นเรื่องของความโปร่งใสนะคะนะดูแลกันและการโปร่งใสซื่อสัตย์นะคะ พยายามที่จะเขาเรียกว่าใช้เวลาด้วยกันให้มากๆหน่อยวันนี้นะคะบางท่านถ้ายังต้องทำงานอยู่ก็เลิกงานต้องนัดกินข้าวนะใช้เวลาด้วยกันมันจะได้ทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นนะคะ แล้วก็อย่ามีอะไรปิดบังกันนะคะไม่ว่าเรื่องเล็กยังไงก็ตามแต่เดี๋ยวมันจะสร้างปัญหาในอนาคตได้ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะนะวันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะมันมีแนวโน้มว่าตัวคุณเองคุณอาจจะใช้จ่ายเงินบางทีเราคาดหวังในอนาคตเรื่องของการเงินการลงทุนโดยที่บางทีต้องลงเงินไปก่อนอะไรพวกนี้หรือเป็นการลงทุน ซื้อซื้อข้าวของเอาไว้นู่นนี่นั่นเผื่อขายในอนาคตหรืออะไรพวกนี้ต้องต้องประเมินความเสี่ยงหรือว่าประเมินความคุ้มค่าด้วยนะคะคือบางทีลงทุนสูงแต่ว่าได้ผลตอบแทนกลับมาน้อยพวกนี้มันอาจจะสร้างปัญหาให้ได้นะคะหรือบางทีการใช้จ่ายเงินที่แบบว่าเอ่อเพื่อของที่ไม่มีประโยชน์เพื่อของที่เอ่อมันฟุ่มเฟือยเกินไปอะไรแบบนี้ต้องระวังนะคะเป็นคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลเนาะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ แปดแปดค่ะ เจ็ดหนึ่ง และหนึ่งศูนย์ ไพ่ทาโร่นะคะเลขหนึ่งหนึ่งถ้วยค่ะเลขห้าห้าดาบนะคะ หนึ่งสี่ Temperance ค่ะการงานคนเกิดวันเสาร์วันนี้ดวงดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะคะไหว้พระไหว้เจ้าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสที่จะส่งผลดีในเรื่องของการงานบรรลุวัตถุประสงค์บรรลุเป้าหมายได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วเป็นวันที่คุณทำงานอย่างมีความสุขความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจของคุณนะคะนำมานะลงมืออย่างจริงจังนี่ก็คือมีโอกาสประสบความสำเร็จและได้ทำในสิ่งที่รักได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยนะคะคือเราอยากทำแบบนี้ก็ได้ทำอะค่ะเออนะมันเหมือนกับว่าเออ มันมันมีความสุขนะมีความสุขทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะรวมถึงบางทีอาจจะมีโอกาสดีๆโอกาสที่ มีคนนำมาให้นะคะหรือบางทีอยู่ดีๆเราก็ได้รับสิ่งดีๆในเรื่องของการงานที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีความสุขจังเลยนะคะต่อให้มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขอแค่คุณได้ทำสิ่งเนี้ยคุณก็มีความสุขแล้วมีความสุขกับปัจจุบันโดยที่บางทีอนาคตเรายังไม่ได้มองหรอกว่ามันจะมันจะดีไหมแต่ว่าขอแค่ฉันมีความสุขที่ฉันได้ทำก็โอเคแล้วนะครับ คอนเซปต์เรื่องงานของคุณวันนี้จะเป็นแบบนี้เนาะเรื่องของการเงินจะเหนื่อยหน่อยนะคะนะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปติดต่อธุรกรรมโน่นนี่นั่นโอ้ยเหนื่อยนะคะมันมีแต่ปัญหาเรื่องของการเงินนะบางท่านอาจจะมีรายจ่ายนะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพไม่ว่าสุขภาพส่วนตัวหรือสุขภาพของคนใกล้ชิดพวกนี้นะคะก็อาจจะจ่ายเยอะไปนิดนึงนะวันนี้ก็ พยายามหน่อยกันแล้วกันนะคะเอาตัวรอดให้ได้เนาะ เรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะคะก็สถานการณ์ยังไม่แน่นอนนะคะบางทีรอบตัวก็มีแต่เพื่อนนะคะมีแต่คนที่บางทีมาแล้วก็ไปมาแล้วก็หายคุยแล้วก็หายไปอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่ยังไม่แน่นอนนะคะแล้วตัวคุณเองคุณก็ คุณคุณก็รอคนที่ใช่อ่ะค่ะคือบางทีคุยคุยไปก็บางทีคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่หยุดความสัมพันธ์หยุดคุยก็ได้เพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะนะคุณรู้ว่าใครดีใครไม่ดีเนาะเออถ้าไม่ดีเราก็ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะสนใจไม่อยากจะเสวนามันเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะนะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาก็มาทางสายเพื่อนนะคะยังไม่แน่นอนค่ะ นะความรักคนมีแฟนมีคู่นะวันนี้ต้องเน้นเรื่องของความการประนีประนอมอารมณ์อร่วยนะคะไม่มีใครออกนอกลู่เอ่อนอกลู่นอกทางหรอกนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างยังลงตัวอยู่เพียงแต่ว่าด้วยนิสัยใจคอที่แตกต่างกันการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนะคะมุมมองนะการมองหรือการใช้ชีวิตอะไรคือบางทีด้วยความแตกต่างของคุณกับแฟนคุณเนี่ยมันต้องมันต้องอารมณ์อร่วยกันให้มากหน่อยนะคะข้อเสียของแต่ละฝ่ายนะคะมันก็ต้องยอมรับว่าเออคบกันมาเราก็รู้ว่าเขานิสัยแบบนี้นะไม่ใช่แต่แต่ก่อนไม่เคยมีปัญหาเนี่ยวันนี้มามีปัญหาทำไมเธอทำแบบนี้ทำไมนิสัยแบบนี้อะไรแบบนี้ทั้งๆที่ก็รู้กันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เน้นอารมณ์อร่วยประนีประนอมเนาะ สุขภาพนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะก็ดูแลกันตามอาการค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้หัวใจเต้นแรงหน่อยนะคะนะทั้งเรื่องดีหรือเรื่องที่เอ่อเรื่องที่อาจจะทำให้ให้รู้สึกแย่หน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะทำให้บางทีหงุดหงิดโมโหไม่ได้ดั่งใจมันก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะก็ดูกันไปตามสถานการณ์เนาะแต่มันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะอย่างเรื่องการงานเองก็ทำให้เรารู้สึกโอ้ยชุ่มชื่นหัวใจมีความสุขมันก็มีคละคละกันไปนะคะก็มีเรื่องตื่นเต้นเตรียมรับเรื่องเซอร์ไพรส์แหละนะคะ ดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นเคยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ